หว่านแหก็บ่แตก
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเรียนมา
อ่านี่ครับ ตัวปิดเกม ยังเหลือหลายอยู่นะครับ โอ้ยสวัสดีนะครับพี่น้อง ผมพ่อกันดีคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาเหมาสานะครับเหมาหว่านแหเนาะสานี่ก็สาหน่อยๆนะครับ เพิ่นขอจักสองร้อยว่าซั่น เบิ่งส่งละปลาก็บ่บอดพอหน่อยเลยเด้อครับนี่ อ่ะ นี่เจ้าของสาเพิ่นขอมานะครับ เอาแค่สองร้อย ทีมงานก็เลยมาจัดเอาจักหน่อยติดตามเบิ่งพี่น้อง สาบ่มีปลาบอนสาบ่มีไม้นี่มันสิได้ปลาพอหาโลบ่อ่ะเบิ่งครับ สภาพไม้ ไม้ก็บ่มีหญ้าก็บ่มี น้ำประมาณครึ่งหน้าอกนะครับ บ่ลึก <laughs> ดึงไว้เฮ็ดหยัง
โอ้ใหญ่โพด
หว่านแหก็บ่แตก
เป็นสูตรมันเป็นสูตรเรียนมาเรียนมา
อยู่มาเบิ่ง
เรียนมาเรียนมา
โอ้โห
คนมองไม่เห็นได้ไงวะ
โคตรฟุกโอ้โหบางอย่างไงครับ
เรียนมา
เรียนมันเรียนมา
เรียนมา
สำนักไหนนี่
หว่านแหก็บ่แตก
สำนักไหนนี่บ้านมาแตกในปลาใหญ่นี่
โอ้โห โอ้มีปลาคอใหญ่เสยโอ้งามครับงาม
สำนักไหนนี่บ้านบ้านมาแตกในปลาใหญ่ สุดยอด
เรียนมาเยอะเรียนมาเยอะ
อ่า อันนี้ตัวแรกครับ
แหกมัน
ตัวแรกแห้งมันโอ้ได้ปลาคอสำแขนเลย นึกว่าสิมีแต่ปลากระเดิด มันบ่ขึ้นเลยเด้อครับอ่างาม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 
อือแตกงามแต่ว่า
อ่ะเบิ่งตัวนี้ครับ
อีหยังหมดลงไปพี่
ห่วย มันบ่พ่อหนึ่งเออหนึ่งหกหกเก่าหรอ
โบอยู่
คือหมูโดนโดน จับถือขาเจ้าของเอามาปลาคอใหญ่จะได้
ครับเดี๋ยวโบอยู่
ที่ที่แล้วไปฝืนโรงพยาบาลนี่ครับว่าแม่นมุดน้ำโดนนะมุดบ่โพเลย ไม่ เดี๋ยวเอิ้นลูกกู้ภัยมามาแบกขึ้นแล้วล่ะ
แต่ว่าผมเป็นคนมุดน้ำเก่งครับ
มุดน้ำกูชิวเดี๋ยวมาแบกขึ้น
ได้เนาะ น่าจะหน่อยก็ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วเฮา
ไปอีกรอบครับ จวด โอ้ คนยันหนาบตัวปลาเดี๋ยวนี้
อยู่วะ
เฮ้ย
อ้าวปลาตองปลาตอง
นี่หยังอ่ะปลาตองไง
โอ้ย ทีมนี่หมาในปลาตองครับไปซ่าได้กับซ่านั่นเลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้อยู่ห่างหนองบางอย่างไกล โยนเลย
อย่าคืนธรรมชาตินะพี่
เออปลาตองตัวใหญ่ครับ พอได้รุ่นอยู่ครับ ใส่ไม้ไว้หลายๆนี่ปลาหลายดิ อู้ อู้
โอ้โอ้นี่ยังอ่ะ
แม่นแค่เอาไปกินเหรอบอกคือดินข้างดินเนี่ย
ปลาโดกันทำพี่
แม่นยกขึ้นมาปลาคอกังเลย
เออ
โอ้ย ไอ้มาบอกมึงโอ้ย
บักใหญ่เลย
บ่แม่นมันบ่แม่นตัวนี้
ใหญ่เลย
แม่นบ่
เออตัวหนึ่ง
อืมแม่นโลแปดขีดเลยบ่
มันหาบ่เห็น
ตัวตัวอีกแล้วตัวอีกแล้ว
สองโลสามขีด
เอาเอา
บ่มันมีมันตัวใหญ่มันแต่มันมุดขี้ต้มมันหาบ่เห็นอยู่นี่
เดี๋ยว โอ้ยเห็นมุดหน้าอยู่ตามตามเบิ้งครับ ตัวกันแล้วเนี่ย โอ้ยว่าบักโลกกลัวเพิ่นว่ะ
บ่เมื่อกี้
ได้ได้ได้ ไหนไงบ่ เอ้า
เอาคือไปใส่หำมาท่าน
โอ้ยใส่หำจะคลองจะได้ไหน
ใส่ไว้เอาอย่ามันหลุด
มาคอใหญ่มาออกมาจากกางเกง
อ่า อ่าประคอเรือมาทีทีแล้ว เออ
ต้นต้นหนึ่งคนหนึ่ง
แบบนี้แม่มันจะพ่อคุมเงินเนี่ยเว้ย
อย่างนะ
เห็นว่าไซส์น้อยๆน้อยๆก็ยืนยากคือกันเนี่ยอ่า
โอ้ย
อันนี้ก้น งมมือก้น โอ้โหโคตรเย็นเลย โอ้โหอากาศหนาวแห้งนะครับถึงแดดสิออก โอ้โห หนาวแท้ เออเออ พอแม่หนาว
กดคอหมดเลย แยกขึ้นเนอร์
หน้าบางอย่างเย็นเลยครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นตะคริวโอ้ย ไม่อยากโซ่ฝีมือเองนะ อยากปลาเขาเบิดซาเว้ย โอ้ยหนาวแท้โอ้ย หนาว เฮ้ยผู้ใดส่วนมาหว่านแหหนาหนาว
อืม
ช่วงนี้เน้นประคอไปก่อนครับ บ่ใหญ่กว่าเป็นหยัง ซาหน่อยๆสิหาตัวใหญ่ๆแห้งมันก็หายาก
โอ้ยปนอยู่หรอ
นี่
ยานะ
บ่ลงหรอกเนี่ย ปลาเข็งตัวใหญ่ คอยตัว
โอ
เออ้
เฮ้ย
เพื่อสิ
อย่า
เพื่อสิเอาได้ มันไม่ใช่หรอกมันหนาว
มือมันแข็ง
มือครับมือสั่นหมดละ
มือมือมันแข็ง
อ่ะเออ เออ โอ้ย จะมันมาทรมานเดี๋ยวเนาะ
มาเฮาเนาะพอแล้วเนาะ
กูได้ยามาหาส่วนมาหว่านแหหนาหนาว แข็งมาละ เอออ่ะง่ายพี่น้องอีกหนึ่งตัว
โอ้ย สองเลย
ไปแล้ว
เรียบร้อย
ปลาคอไปแล้วเหลือแต่ปลาตอง ที่โซ่เธอได้ไปตลอด
เอาเอาปลาสลิดไปคือ
มึงครับ โอ้โหหลายอยู่
ก็ต้องใส่แท่งกับปลาโคเลย
นี่แหละของเสียบ
เรียบเนาะ เรียบปลาสลิดนำ โลสองร้อย โอ้บ่ได้อดแดกนั่นนะพี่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 
โอ้
นั่นนั่น
ไม่ได้เสื้ออยู่
ได้บ่
ได้ได้
แซ่บ
มาเลย
เอา ยอดที่ กันบ้าเดี๋ยวเอาอยู่ เอาปลาสลิดกับปลาตองโอ้ย
เฮ้ยมาคอนี่มาฟิตเลย
มันหนาวหลายมือมันแข็งแข็งนะมือยังเงินมันแข็ง
โอเคคณะวันนี้มอแข็งเลย
โอ้ มันหนาวแห้งครับ
สลิดนี่ท้องมันแดงอยู่ยามมันหน่อย
มือใหม่มันแข็งมัน โอ้ยจับปลายังกับอยู่เว้ย
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาช่อนสวยๆ นะนี่ครับ อันนี้ปลาสลิดครับเออ อู้หนาวแห้ง <laughs> สั่น ปลาสลิดงามๆ
เพื่ออะไรวะ นั่งติ้งเลยเดี๋ยวผมเก็บ
นี่มันใช่ก่อนล่ะ
มาเดี๋ยวเอาไปเอง ขอคอครับ
เออ
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เพื่อที่ใด ลูกหายจ่อย มันหนาวแห้งเนี่ยมือมือมันจับบ่ค่อยอยู่
มันจังมาเลย
อุ้ยสั่น
อยู่บ่ละสลิดก็ได้ ยังหลายนี่
โอ้โห
โอ้
ยังหลายนี่
หลายอยู่
ฝุ่นมือหล่น
นั่นละฮะแต่ว่ามื้อนี้พอแล้ว
มันหนาวแห้ง
พอแล้ว
บ่ได้บ่ได้
พอพอพอขึ้นเลยขึ้นเลย
บ่ไหวแล้วติติชอบเอ้ยมันสิเป็นตะคริวก่อน
จะเป็นตะคริวอ่ะ เอาดึงแหขึ้นรถ
ว้าวแล้วตัวอื่นก็ว้าวแล้วล่ะตัวเดียว
ยกยกตีนแหขึ้นนะ
เออ
อย่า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 นะ
มันรู้ต่อไปกัน
อย่านะ อย่านะ
โอ้ อันนี้ครับ ตัวปิดเกม ยังเหลือหลายอยู่นะครับ มันบ่ไหวแล้วมันหนาวแห้ง ทำนี่เอาคุ้มแล้วล่ะแค่สองร้อยนึง
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาคอเลย
อ่ะมัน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  โอ้ยหนาว
ปลาสลิดหลายอยู่
เอาพี่น้องมึงครับ ผลงานมันนี่ หวานแป๊บเดียวนะครับ พอถึงสองชั่วโมงดอก อู้หนาวแห้งตอนแรกเมื่อวานก็บ่คาดว่ามันสิมีตัวใหญ่ปานนี้เนาะครับ เพราะว่าปลาบ่ขึ้นบ่อนให้เห็นเลย สาก็โล่งๆอ่ะถือว่าคุ้มแห้งอยู่ครับ นี่ครับ รอบนี้ถือว่าคุ้มแห้งครับ ก็บ่ได้หวานโดนเนาะครับชั่วโมงกว่า อากาศหนาวแห้งนะครับทางจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ ขนาดแดดออกยังหนาวขนาดนี้นะครับกลางคืนนี่หนาวสุดๆเลย ลมก็แห้งอีกต่างหาก ถามบ่ครับนี่ นะ ประคอมจะตัวใหญ่ๆ เฮ้ยขนาดบ่ได้อยู่ใกล้น้องนะครับปลาตองก็หลาย นี่ครับ เอาแค่เอาได้เนาะพี่น้องปลาที่เหลือก็เอาไว้เจ้าของสาเพิ่นคือเก่า ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าสิมีหยังติดตามเบิ้ง อ่ะมันหมานครับพี่น้องมันหมาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ มีแต่บังใหญ่ๆชั่วโมงกว่านะครับสองร้อยบาท
หัวเรากลับมาหมดนี่
อันนี้สองร้อยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ สถานการณ์บนหนาวนี่ เสียวคักกูนี่อยู่ <laughs> คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องขอบคุณครับ มันหมานพี่น้องมันหมานโอ้หมานคักหมานเนี่ย โอ้โหคุ้มคุ้ม <laughs> สะใจสะใจ